เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะ ก็อย่างรู้กันนะครับ วันนี้จะมีด่าน EZA เข้ามาใหม่ หลังจากไม่ได้มีอะไรเข้ามานานแล้วนะ ก็จะเป็น Lr Cell สีเหลืองตัวละครเก่าของเรานะ คือมันชื่อว่า Cell and Cell Junior งั้นเนี่ยชื่อไม่ซ้ำกับใครคนอื่นแน่นอนนะครับผมนะเล่นคู่กับเซลล์ม่วง Lr ได้ ซึ่งหลัง EZA มันเนี่ย พี่แกบอกเลยว่าพี่แกนี่โหดขึ้นเยอะนะฮะ คือโหดขึ้นจริงๆ ยิ่งใครมีแบบปลดเส้นทางอัพ critical นำนะ แม่งโคตรเก่งเลยตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าใครอัพ critical นำให้เขาเนี่ยโอ้โห แม่งจะแบบเป็นตัวละครเซลล์ที่แบบไม่แพ้เซลล์ตัวอื่นเลยนะครับ ถ้ามีแบบลิงก์เวลสิบทุกอย่างแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าแรงแน่นอน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน EZA ของมันให้ดูแล้วกันว่าเป็นแนวทางอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าคลิปรีวิวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีนะ เพราะว่าตัวละครเซลล์เหลือง Lr ผมไม่มี <laughs> ไม่เคยเปิดหาเจอหน้ามันสักครั้งเลยฮะ เซลล์เหลือง Lr เนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปยืมเพื่อนเล่นไหม แต่คือถ้ายืมเพื่อนเล่นเนี่ยมันจะไม่ได้โชว์เต็มที่มัน เพราะว่า skill ผู้นำตัวเพื่อนเนี่ยมันก็แบบนำได้ไม่ถึง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอ่ะนะ ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า ถ้าใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์บอกได้แล้วกัน จะดูแบบอย่างนี้ก่อนไหมเออ ไม่รู้นะ คือผมทำได้แหละนะ อาจจะทำด้วยซ้ำเพราะว่าคลิปนี้ช่วงนี้คือว่างมาก ไม่ได้มีคลิปอะไรให้ทำบ่อยเท่าไหร่นะ ซึ่งว่าไปครับมาวันนี้จะมาเล่นด่าน EZA ของเซลให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะ มากดดูตรง Battle Info ก่อนแล้วกันนะครับ แน่นอนครับเป็นด่าน Lr EZA เนี่ย ตัวละครหลักที่ต้องทำ damage คือตัวละคร Lr นะครับ เผื่อใครไม่รู้ ด่าน EZA Lr กับด่าน EZA ตัวละคร ที ยู อาร์ ปกติเนี่ย มันจะต่างกันที่ว่า ไอตัวโบนัส cat เนี่ย ของตัวละคร EZA ที ยู อาร์ เนี่ย ถ้าเป็นตัวโบนัส cat เนี่ย มันจะได้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็ Defense ให้มาในด่านแบบเล่นได้หมดทุกอย่างเลยทั้งสองด้าน แต่ถ้าเป็นตัวละคร Lr EZA เนี่ย ตัวละครที่ติดใน cat โบนัสนะครับ มันจะได้ดีแค่ในแง่ของการป้องกันเฉยๆนะ มันจะสามารถป้องกันได้ดีมากกว่าตัวละครตัวอื่นเฉยๆถ้าติดใน cat โบนัส แต่ในแง่ damage ของด่าน Lr EZA เนี่ย เราจำเป็นต้องชนลิงก์ Lr ก่อนนะครับถึงจะสามารถโจมตีแบบสร้าง damage ได้แรงขึ้นได้ เพราะเขาเขียนว่าเนี่ยต้องชนลิงก์ Lr นะครับ ต้องมี link skill Legendary Power ถึงสามารถสร้าง damage แบบมหาศาลแก่เซลล์ตัวนี้ได้นะครับผมก็เป็นปกติของด่าน Lr EZA อ่ะใครเล่นมานานน่าจะรู้กันดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Cat Entrusted Will ที่ต้องเล่นในแง่การป้องกันเนี่ยก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับ คือเราต้องพยายามให้มีทั้งตัวละคร Lr ทำ damage ที่ติดใน Cat Entrusted Will อ่ะ ถึงจะสามารถได้ทั้งสองด้านเลยนะ แต่คือมันหมายความว่าตัวละคร Lr เนี่ยเป็นตัวละคร Lr เฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องติดใน Cat Entrusted Will ก็สามารถสร้าง damage ได้ แต่คือในแง่การป้องกันน่ะ มันจะโดนมาแรงมากๆเลย ดังนั้นเนี่ย ก็เวลาจัดทีมพยายามดูดีๆแล้วกันนะถ้าจะเอาป้องกันก็ต้องจัด cat ไอ้นี้มา cat ทั้งฟ้ามาแล้วก็อยากสร้าง damage ต้องโชว์ลิงก์ Lr ก่อนนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จัดทีมในการผ่านตั้งแต่ด่านแรกถึงด่านที่เก้ามาเป็นทีมนี้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยหน้าตาก็จะแบบมี Lr ทั้งทีมเลย เพราะว่าต้องการ damage อ่ะคือถ้าเกิดไม่มีไม่มี Legendary Power เนี่ยมันจะไม่สามารถโจมตีแบบเข้าเซลล์ตัวนี้ได้เลยครับนะ คือถ้าเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ เนี่ย มันต้องแบบเป็นตัวละครสีแดงแบบ damage แรงๆถึงจะพอตีเข้าได้นะ เพราะถ้าเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ ถึงจะติดใน cat Entrusted Will แต่ว่า damage ไม่แรงเนี่ยมันตีไม่เข้าเลยเว้ยผมลองมาแล้วหลายด่านด้วยกันนะครับนะไม่เชื่อไปลองเล่นดูได้ตัวละครที่แบบเป็นร่าง ที ยู อาร์ แบบไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ Lr แล้วแบบติดใน cat อย่างเงี้ยตีแบบไม่เข้าเลยดังนั้นจำเป็นต้องมี Lr นะครับ ซึ่งผมจะจัดแบบเป็น Lr ที่ติดใน cat Entrusted Will อยู่สามตัวก็คือโกฮังฟ้า อันนี้สำคัญมากนะผมไม่มีทั้งฟ้าก็เลยไม่ได้จัดทั้งฟ้ามาเล่นนะจะใช้โกฮังฟ้าเป็นผู้นำนะครับฮังฟ้านี่เป็น Lr แล้วก็ติดใน cat นี้ด้วยนะถือว่าดีมากตัวละครสำคัญเลยก็ว่าได้สำหรับผมนะมีทั้งฟ้าพา battle นี้ก็ติดใน cat Entrusted Will เหมือนกันก็จะได้เอามาพอช่วยแทงบ้างช่วยรับ damage บ้างช่วยสร้าง damage บ้างหน่อยหนึ่งเพราะเป็น Lr เหมือนกันนะครับต่อไปเป็น ยู ไอ ฟ้า อันนี้ผมบอกเลยว่า ยู ไอ ฟ้านี่คือ the แบกได้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามันทั้งติดใน cat โบนัส หลบได้ damage แรงอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถสร้าง damage ได้เต็มที่เป็น Lr ด้วยไงเออส่วนที่เหลือสามตัวเนี่ยผมจะใส่เป็นแค่ Lr เฉยๆแต่ไม่ติดใน cat Entrusted Will ดังนั้นเนี่ยไอ้สามตัวนี้เนี่ย โอกาสตายแม่งคือมีมีได้มีได้ทุกทุกย่างก้าวเลยอะ <laughs> คือโดนเตะธรรมดามาแบบสามแสนสี่แสนทีเดียวก็ตายม่องเท่งได้เลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นก็คือต้อง ต้องจังหวะ timing perfect เป๊ะๆจริงๆนะครับผมคือถามว่าจัดแบบอย่างนี้เล่นผ่านได้ไหมเล่นได้แต่คือมันจะต้องแบบเล่นแบบให้จังหวะมันดีต้องเล่นรีเกม game over บ่อยหน่อยอะตรงเนี้ย นะจริงๆก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นผ่านง่ายๆแบบ safe safe ก็จัดเป็น Entrusted Will ทั้งทีมก็ได้นะ คือพยายามจัดแบบ Entrusted Will ที่มี Lr แบบว่าอย่างน้อยสัก สองสาม ตัวก็ได้ครับมันจะได้ชัวร์กว่าไม่ต้องมานั่งลุ้นนั่งอะไรนะอย่างเช่นเนี่ยผมจัดให้ดูแล้วกันก็ เอาฮังฟ้ามานำนะฮังฟ้าติด Entrusted Will ใช่ไหมล่ะนี่ผมเลือก cat มาแล้วนะ ยู ไอ ไปนี่นี่ใส่ให้หมดเลยครับ เนี่ยก็ได้ Lr มาแล้วสี่ตัวที่ติดใน cat Entrusted Will ง่ายๆนะ ส่วนที่เหลือก็ใส่เป็นตัวละคร ที ยู อาร์ ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใส่ตัวละคร Lr เสมอไปนะครับเราใส่เป็นตัวละครสายป้องกันให้ทีมหน่อยก็ได้ เนี่ยเช่นโกฮัง EZA สีแดงก็เล่นได้เหมือนกันอย่างน้อยเนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็จะได้สามารถสร้าง damage ได้สักหน่อยหนึ่งก็โอเคนะคือตัวละคร ที ยู อาร์ ให้เป็นตัวละครสีแดงแล้วมี damage ระดับหนึ่งเนี่ยมันก็พอตีเข้าหน่อยแหละ มันแค่จะไม่ได้ตีเข้าแรงกว่า Lr แค่หน่อยนึงเฉยๆอะไรอย่างนี้นะก็พอเล่นได้นะครับใส่ไป ทั้งแดง support ก็ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ได้แล้วหนึ่งทีมแบบเป็นทีมของ Entrusted Will ล้วนๆเลยอย่างเงี้ยเล่นได้และคือเล่นได้ดีกว่าที่ผมเล่นด้วยนะครับมัน safe กว่ามันชัวร์กว่า แต่ผมจะไม่ทำไงเพราะอะไรครับเพราะผมดื้อ มา ผมก็จัดแบบที่ผมเล่นไปที่ผ่านมาแหละนะ <laughs> ก็จะเป็นพวก ยู ไอ แดงนะตัว Lr โกฮังโกคูใหม่ โกคูเวอร์ชัน C มาช่วย support นะครับ ทั้งหมดเนี่ยติดเป็นตัวละคร Lr อย่างน้อยเนี่ยเวลามันชนลิงก์กันเนี่ยมันจะได้สร้าง damage ได้เต็มที่ ดังนั้นในการเล่นของผมเนี่ยผมจะพยายามเล่นแบบรีบจบรีบฆ่านะครับไม่ยื้อไม่อะไรทั้งนั้นเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะของเราเนี่ยจะดีหรือเปล่าไงเออ จังหวะเปิด turn อะไรมาเนี่ยมันดีหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ดีอย่างเงี้ยอันตรายมาก อย่างเช่นอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่า turn หน้าไม่น่าไหวแน่เลยวะไม่รู้อะ ก็ต้องลองเล่นดูก่อนนะ turn หน้าตัวละครแบบ Lr เฉยๆไม่ติดแคท Entrusted Will อยู่สองตัวอันตรายมาก turn หน้า นะ งั้นก็ต้องเล่นไปก่อนแล้วกันลองดูครับลองดู ลองดูสักตั้งหนึ่งก่อนแล้วกันโอเค ให้ตัวเพื่อนเล่นช่องแรกไปฮะแทงไป ทางฟ้าอืม น่าจะได้อยู่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่มั้ง <laughs> น่าจะโอเคอยู่มั้ง ไม่รู้นะฮะ คือเวลาเล่นนะครับพยายามให้ตัวละคร Lr เนี่ยมายืนคู่กันมาชนลิงก์กันอย่างนี้จะได้สามารถสร้าง damage ได้ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ชนลิงก์ Lr เนี่ยมันจะไม่ตีไม่เข้านะครับผม ถึงแม้คุณจะมี Lr ใน turn สองตัวแต่ถ้าคุณแบบไม่ได้ชนลิงก์กันเนี่ยมันก็ทำ damage ไม่ได้ไง คือต้องชนลิงก์กันก่อนนะครับเผื่อใครแบบไม่รู้อะไรเงี้ยเขาเล่นใหม่ นะ เพราะด่าน Lr มันก็มีข้อบังคับเงื่อนไข หลายๆอย่างนะคือคนเล่นใหม่เล่นด่าน Lr EZA ยากเหมือนกันนะผมว่า มันเป็นด่านที่ว่าต้องมีตัวละครระดับหนึ่งต้องมีตัวละคร Lr อย่างน้อยสองตัวก่อนนะเออ คือไม่ใช่ว่าจะเป็นด่านที่ว่าผู้เล่นใหม่จะเล่นผ่านได้ง่ายๆครับต้องมีตัวละครแบบครบเงื่อนไขก่อนอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้มัวแต่พูดโกคูใหม่กูโดนไม้ตายแสนกว่า นี่ขนาดเป็นสีแดงแล้วติดในแคท Entrusted Will นะฮะยังโดนมาแสนกว่า คิดสภาพตัวละครสีอื่นๆแบบไม่ติดแคท Entrusted Will มาโดนตีดิเป็นหลักล้านผมบอกเลย เป็นล้านแน่นอน นิ่งเลยฮะ โอ้โหรอบนี้ไม่น่ารอดผมบอกเลยนะไม่น่าไม่น่าจะไหวอะ สองช่องด้านหลังไม่น่าไหวเลยอย่างนี้ อันตรายเกินไปผมขอรีเกมแล้วกันเพราะจังหวะไม่ได้ คิดว่ามันต้องแบบว่าต้องมีตัวแท้งในใน turn สักสองตัวเว้ยถึงจะไหวครับ รอบนี้นะครับน่าจะพอได้นะอย่างน้อยคือ ยู ไอ แดงมันหลบได้แหละก็พอได้อยู่ ถ้ามันหลบก็ดีแหละนะอืมแต่มันจะหลบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ ผมจำเป็นต้องให้ ยู ไอ แดงเสี่ยงตีนน้อยสุดนะมันจะได้มีโอกาสลดความเสี่ยงลงไป ยู ไอ ฟ้าเล่นช่องแรกไปก่อน แบบนี้ ผมจะเก็บบอลเขียวให้โกฮังโกคูด้านหลังได้ใช้ดีกว่าคุ้มกว่านะฮะ โอเค มา เอาล่ะ อยู่ที่ว่าดวงโอกาสในการหลบจะติดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเซลล์มันไม่ตายเข้ามาใส่พวก ยู ไอ แล้ว ยู ไอ มันหลบก็ถือว่าจะโชคดีมากๆ จะได้แบบ ไม่ต้องโดน damage หลักแสนกว่าแล้ว อย่างน้อยขั้นต่ำหนึ่งครั้งอ่ะ ก็โอเคอ่ะ นี่ครับ ยู ไอ ตีครับ นี่ขนาด ยู ไอ ตี critical แค่หลอดเดียวเองอ่ะ <laughs> ขนาดชนลิงก์ Lr นะ อย่างว่าครับนี่คือด่านที่สิบแล้วมันยากอยู่แล้วฮะ ด่านสุดท้ายแล้วล่ะ อืม จริงๆแนะนำว่าไปเล่นแบบเอาชัวร์ดีกว่า อย่ามาเล่นผมเลยมันมันเสี่ยงมากกว่า มันจะมีโอกาส game over เยอะ เช่นแบบนี้หลบไหมหลบ โอ้โห โชคดีมาก แต่ถึงแม้จะหลบแล้วไงครับ ด้านหลังโกคูโกฮังนี้โดนโจมตีขึ้นมาแรงแน่นอนนะผม น่าจะหลักสองแสนสามแสนได้ฮะ แต่ตัวเราเองก็ตีใส่เซลล์แรงเหมือนกันครับ คือใครโดนก่อนใครตายก่อนก็คนนั้นแหละเออวัดไปเลยครับหมัดๆไปเลย ซึ่งซึ่งหน้าไปเลยอย่างนี้แหละเนี่ยผมชอบดี มันเร็วดีไง เออ เมื่อกี้โดนเตะมาสองแสนแปดนะครับผม โอเค อย่างนี้น่าจะผ่านอยู่นะ เพราะเมื่อกี้เราแบบสร้าง damage มหาศาลมากใส่เซลล์ไปด้วยโกฮังโกคูตัวใหม่นะครับ มันเลยเร็วไง นี่แหละ เป็นอย่างนี้น่าจะผ่านได้ให้ตัวเพื่อนไปแทงช่องแรกแล้วก็โกฮังฟ้าตีช่องกลางไม้ตายใหญ่ด้วยเนี่ย อาจจะผ่านนะ เออ เพราะก่อนที่โกคูเวอร์ชันสี่จะโดนโจมตีเนี่ย โกคูเวอร์ชันสี่ได้โจมตีไปก่อน และคือชนลิงก์ Lr สองคนด้วยน่าจะได้อยู่ ผมว่าน่าจะได้น่าจะผ่าน damage น่าจะพอ ถ้าโกฮังฟ้า critical เนี่ยการันตีค่าได้เลยอะนะ ถ้าโกฮังฟ้ามัน critical นะ <laughs> ถ้าไม่คีนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ต้องมานั่งดูมันจะติดหรือเปล่าหรือยังไงฮะห้าล้านสอง ห้าล้านสอง damage น่าจะ เฮ้ยแรงหน่อยนะ ชนลิงก์ Lr ด้วยเนี่ย โอเค เรียบร้อยจบแล้วนะครับผม นี่แหละ ประมาณนี้ นะสอง turn จบเลยครับ นี่คือมันเร็วดีไง คือมันเสี่ยงแต่มันเร็วนะครับ คือคุณจะเล่นเอา safe เอาชัวร์ก็ได้ แต่มันมันจะมันจะแบบยังไงอ่ะ มันชัวร์กว่า นะ ผมชอบเล่นอย่างนี้อยู่แล้วไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนเหมือนกันนะ <laughs> จัดแบบเน้น Lr เยอะนะฮะ ก็เรียบร้อยผ่าน นะ จริงๆเนี่ย โอ้โห ผมเล่นตายมาหลายรอบมากเล่นอย่างเงี้ยนะ ตั้งแต่ด่านแรกจนด่านที่เก้าเนี่ยตายหลายรอบมากเพราะจังหวะไม่ลงตัวนะครับ ซึ่งนั่นแหละก็ใครจะจัดทีมยังไงก็แล้วแต่ก็ลองคิดดีๆก่อนแล้วกันว่าจัดยังไง พยายามเน้นให้มันสมดุลกันดีกว่านะมีทั้ง Lr แล้วก็ตัวละครโบนัส cat จะได้สามารถแทงได้ ยิ่งมีตัวละคร Lr ที่ติดใน cat โบนัสตัวนี้คือยิ่งดีเลย เช่นพวกโกฮังฟ้าอะไรอย่างเงี้ยโกคู ยู ไอ ฟ้าอย่างเงี้ยตัวละครแบบ S tier ของด่านนี้มากๆเลยนะครับผม นะก็ตามนี้ สำหรับการวิธีผ่านด่านของเซลล์เหลือง Lr เซลล์ EZA นะอืม ก็อาจจะเป็นพอแนวทางหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน คนเล่นใหม่น่าจะน่าจะต้องไปนั่งปั้นตัวละครมาก่อนครับคนเล่นใหม่นี่คือต้องต้องการตัวละครมากกว่านี้ก่อนไม่งั้นไม่น่าจะผ่านครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ทีมอะไรในการผ่านยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะเป็นยังไงนะด่านนี้นะครับผม งั้นก็โอเคคลิปนี้ขอตัวจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยนะจะคอยตอบให้งั้นก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย